กองบิน 41 ทำพิธีส่งข้าราชการและทหารกองประจำการไปปฏิบัติราชการสนาม ที่หน้ากองบังคับการกองบิน 41 นาวาอากาศเอกนรุต กำเนิดนักตะ ผู้บังคับการกองบิน 41 เป็นประธานในพิธีส่งข้าราชการและทหารกองประจำการไปปฏิบัติราชการสนาม พร้อมให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลในการเดินทางไปปฏิบัติราชการสนาม ทั้งนี้ ได้มีข้าราชการและทหารกองประจำการในสังกัดกองบิน 41 ที่ไปปฏิบัติราชการที่ฝูงบินอิสระปฏิบัติราชการสนาม 416 และสถานีรายงานดอยอินทนนท์ ในวาระ 1 ตุลาคม 2563 รวมจำนวนทั้งสิ้น 74 คน พร้อมได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูป มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและทหารกองประจำการที่ไปปฏิบัติราชการสนามในครั้งนี้ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน